คอนซีลเลอร์เนี่ยในความคิดออนมันสำคัญ เพราะว่าจะช่วยปกปิดส่วนด้อยและทำให้ส่วนเด่นๆเนี่ยมันเด่นขึ้นมาได้ โดยปกติแล้วอ่ะออนคิดว่าทุกคนก็คงยังไม่รู้แน่เลยว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยมันต้องลงแค่ตรงเนี้ยก็พอแล้วในความคิดออนอ่ะกับคนที่เป็นสิวอาจจะลงแบบปกปิดจุดด่างดำอะไรนิดๆหน่อยๆแต่จริงๆแล้วอ่ะสำหรับออนอ่ะลงแค่หัวตาเนี่ยมันก็เลิศแล้ว เพราะมันจะทำให้หัวตาออนเนี่ยเด่นโดดเด่นขึ้นมา ไม่จำเป็นสำหรับว่าจะต้องไป PARTY อย่างเดียวนะคะ ชีวิตประจำวันก็ใช้ได้ เพราะว่าการลงคอนซีลเลอร์สีที่มันอ่อนกว่าผิวนิดนึงอ่ะ มันก็จะทำให้ตาที่เราแบบเฮ้ยนอนไม่พอ หรือว่าแบบอิดโรย หรือว่ารู้สึกว่าสุขภาพไม่ค่อยดี รู้สึกร่างกายอ่อนแอ การที่เราลงคอนซีลเลอร์เนี่ยจะทำให้อุ่ยหน้า fresh โดดเด้งเด่น สุดๆละค่ะ ออนเนี่ยนะคะจะลงคอนซีลเลอร์ค่ะ ออนก็จะลงแค่ตรงนี้ค่ะ หัวตาอย่างที่ออนบอกนะคะ ลงแค่หัวตาค่ะ เนี่ยนะคะออนจะลงแค่ตรงส่วนหัวตาแค่นี้ค่ะ แล้วเสร็จแล้วออนจะใช้นิ้วนางค่ะ ส่วนที่ออนจะใช้นิ้วนางเพราะว่ามันเป็นนิ้วที่ใช้สัมผัสน้อยที่สุด มันจะไม่หนักเกินไป แล้วมันจะไม่ทำให้ตาของออนเนี่ยเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้นะคะ ออนจะใช้นิ้วนางเนี่ยค่ะ เกลี่ย ออนก็กดแบบนี้ค่ะ กดไปเรื่อยๆ กด เราเน้นที่หัวตาค่ะ เสร็จแล้วเราแค่เอาที่เหลือเนี่ยกวาดลงมาข้างล่าง เห็นไหมคะพวกดาราเกาหลีเฮ้ยทำไมผิวเขาดีจังทำไมแบบอุ้ยผิวใสขนาดนั้นลงรองพื้นกันทั้งหมดละค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็เนี่ยจะเกลี่ยหัวตาเงี้ยค่ะ เกลี่ย การที่เลือกรองพื้นดีๆ เลือก primer ดีๆออนคิดว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้การแต่งหน้าเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้สวยมากขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยเลือกรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ผิดเบอร์มันอาจจะทำให้หน้าเราดูแย่กว่าเดิมได้นะคะ เนี่ยค่ะเราก็เกลี่ยไปนี่เห็นไหมคะว่าตรงหัวตาของออนช่วงตรงนี้ค่ะ จะทำให้มันเด้งขึ้นมานิดนึง แต่มันก็ไม่ได้ดูหลอกใช่ไหมคะ มันก็ดูดีอยู่นะออนว่า